บทเฝ้าเดี่ยว สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ได้กล่าวว่า พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ ขอพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะแห่งชีวิตของพระองค์ พระคริสต์ผู้เป็นพระเจ้าองค์นิรันดร์ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ ในพระคริสต์ความเป็นมนุษย์และความเป็นพระเจ้าได้รวมอยู่ด้วยกัน พระองค์ทรงยอมถ่อมพระทัยเข้ามาเป็นมนุษย์ ซึ่งมีความจำกัดต่างๆ ตามประสบการณ์มนุษย์ทั่วไป โดยพระคริสต์เราได้รับพระคุณและความจริงอย่างเต็มเปี่ยม ได้รับพระพรครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้เชื่อที่ตอบสนองต่อพระคุณที่พระเจ้าประทาน จะได้รับพระคุณและฤทธิอำนาจอย่างสม่ำเสมอ พระคุณคือฤทธิเดชการประทับอยู่ด้วยและพระพรของพระเจ้า ซึ่งผู้รับเชื่อในพระคริสต์จะได้รับประสบการณ์นี้ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ด้วยความรักและปรารถนาดีจากเสียงสันติภาพทางโบราณ เสียงเรียกให้ดำเนินชีวิตบนหนทางโบราณที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ สวัสดีครับ